สวัสดีครับวันนี้เกมดีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับเทพเจ้าแห่งดาบครับโอเอสึครับโอเอสึครับคือเทพเจ้าแห่งดาบนะครับผู้รังสรรค์สร้างดาบตีดาบขึ้นมาให้แก่ยมทูตทั้งปวงนะครับ ซึ่งโอเอสึครับเป็นตัวละครครับที่อยู่ในสังกัดของหน่วยศูนย์นะครับหรือหน่วยพิเศษราชันนะครับนี่คือตัวละครของหน่วยศูนย์นะครับถึงหน้าตาของพี่แกนั้นจะค่อนข้างจะดู กวนๆดูไม่เหมาะกับตำแหน่งที่ว่าอยู่สูงๆนะแต่นี่คือตัวละครครับที่อยู่หน่วยศูนย์หรือหน่วยพิเศษราชันนะครับ ซึ่งโอเอสึครับคือตัวละครพิเศษนะครับที่อยู่ในซีรีส์ของพันปีและจะสามารถหาได้จากกาชาพันปีเท่านั้นนะครับไม่สามารถหาได้จากกาชาปกติทั่วไปหรือตั๋วฟงตั๋วฟรีไม่มีนะครับต้องหาจากกาชาพันปีเท่านั้น ซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นหน้าตาค่อนข้างจะดูกวนประสาทมากๆและอาจจะดูธรรมดามากๆแต่ถึงหน้าตาจะดูอย่างนี้ก็เหอะแต่ความเก่งกาจของพี่แกนั้นบอกเลยครับว่าของจริงมากๆนี่คือตัวละครสายตีธรรมดาหนึ่งในตัวละครสายตีธรรมดาที่เก่งโคตรๆของเกมบลีชตอนนี้นะครับ เก่งมากๆเลยนะโอเอสึครับเรามาดูค่าพลังกันเลยครับ โอเอสึครับเป็นตัวละครสายตีธรรมดาแบบตีระยะใกล้นะครับแล้วก็มีค่าพลังของการตีธรรมดานั้นดั้งเดิมอยู่ที่ 778 นะครับแล้วก็ skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกยมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% นะครับ skill link นั้นอาจจะดูขัดกับการที่ว่ามันเป็นสายตีธรรมดาเนาะ แล้วก็ skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 40% เพิ่มพลังโจมตีของ skill 50% กันช็อต 100% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น1ฮิตและก็เพิ่มเวลาของการ buff โจมตีเพิ่มขึ้นไปประมาณ5วินะครับ skill 2ของมันนั้นก็คือจะเป็นการ buff โจมตีนะครับ และก็สามารถตีแบบทะลุการ์ดได้ด้วยนี่คือหนึ่งในตัวละครครับที่สามารถตีแบบทะลุการ์ดได้นะครับ ซึ่งจุดเด่นๆของโอเอสึก็คือความไวในการตีครับ เป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะไวโคตรๆไวมากๆครับและก็ skill 2นั้นก็มีการ buff โจมตีได้ด้วยซึ่งมันจะ buff โจมตีครับและก็จะมีการปล่อยคลื่นดาบออกมารอบตัวครับซึ่งจะคงอยู่ประมาณ5วิ ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆของโอเอสึนะครับ buff ทั้งโจมตีและก็มีคลื่นพลังลอยอยู่รอบตัวประมาณ5วินะครับ และก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลสั่งตายครับผลสั่งตายก็คือถ้าหากติดเมื่อไหร่ครับศัตรูนั้นจะตายทันทีนะครับไม่ว่าจะเลือดเท่าไหร่ก็ตามจะตายทันทีเนาะแต่ผลนี้อัตราการติดค่อนข้างจะต่ำนะครับแต่ถ้าติดเมื่อไหร่คือสามารถจัดการได้ทันทีนะครับ โอเอสึครับมันเป็นตัวละครที่ถ้าเราดูแค่ค่าพลังกับดูแค่ skill RB อะไรประมาณนี้ มันจะดูค่อนข้างจะธรรมดามากๆนะครับแต่ถ้าหากเอาไปเล่นเองเมื่อไหร่จะรู้เลยครับว่าการฟันดาบที่เร็วเหมือนแสงนั้นเป็นยังไงครับ และนี่คือรูปภาพครับของโอเอสึนะครับก็ดูเท่ดีนะดูค่อนข้างจะเท่นะครับโอเคครับเราไปดูส skill ครับกับการโจมตีธรรมดาครับของโอเอสึกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจัดการศัตรูก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดู skill กันเนาะ การตีธรรมดาครับค่อนข้างจะไวและไกลมากๆครับ skill 2ครับ skill 1ครับ skill 3ครับ การตีธรรมดาครับของโอเอสึครับมันตีค่อนข้างจะไวนะครับแล้วก็เป็นการตีที่ไม่อยู่นิ่งด้วยคือแบบว่ายิ่งตียิ่งเดินไปด้านหน้าครับค่อนข้างจะดีนะคือยิ่งตียิ่งเดินครับและค่อนข้างจะวงกว้างนะครับ ส่วน skill 1ครับ skill 1นั้นจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็ skill 2 skill 2นั้นคือ skill ไม้เด็ดของโอเอสึนะครับคือจะเป็นการ buff พลังโจมตีให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมด้วยและก็จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบตัวครับซึ่งคลื่นพลังนั้นค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับและก็จะคงอยู่ประมาณ5วิเนาะ แล้วก็ skill 3ครับจะโจมตีทางหน้าจอนะครับ และก็ skill ไม่ตายครับโคตรไวเลยครับแป๊บเดียวเจอบอสแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อในด่านของน้ำหอมกันต่อนะครับ และก็ดาบน้ำหอมครับ ซึ่งโอเอสึครับคือตัวละครสายตีธรรมดาแบบตีระยะใกล้ที่เก่งกาจติด1ใน 5 ของเกมบลีชตอนนี้แน่นอนนะครับ มันเก่งจริงๆนะ ซึ่งถึงจะพูดว่าเก่งกาจก็เหอะแต่มันก็มีจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนก็คือไม่มี skill อาบิในการกันติดชะงัก หมายความว่าถ้าหากศัตรูตีมาโอเอสึนั้นจะติดชะงักประมาณ 1-2 วิไม่สามารถสวนกลับไปได้ประมาณ 1-2 วินะครับ ถือเป็นจุดอ่อนนะ แต่การเล่นของโอเอสึนั้นจะเน้นในด้านของการตีแรงๆไปเลย ตีแรงๆไวๆไปเลยทำให้ศัตรูนั้นตายก่อนที่จะสวนกลับมาได้ครับ ตีแรงๆให้ตายไปก่อนที่มันจะตีกลับมาได้นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับ เพราะมันตีไวนะ เป็นตัวละครที่จัดการศัตรูค่อนข้างจะไวมากๆ เคลียร์ wave ไวมากๆ ผ่านด่านได้ไวมากๆ และก็เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ skill 2นั้นจะเป็นการ buff ให้กับตัวเอง และเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ โอเอสึครับ
I am number one Zanpakuto creator. ジャンボクの刀は一振り一殺さ。
ส่วนของใส่ครับเน้นด้านของ Attack ไปนะครับ เน้น Attack มีค่า cri หน่อยนึงก็ดีนะครับ แต่ไอเทมครับที่ผมแนะนำเลยว่าควรจะมีติดตัวก็คืออันนี้ครับ ไอเทมในการตีศัตรูใต้ดินได้แบบ 100% ครับ พยายามหาไอเทมชิ้นนี้มาใส่ให้มัน และโอเอสึครับจะเก่งโคตรๆเลยครับ เพราะโอเอสึครับสามารถตีศัตรูที่มีการ์ดได้ทะลุแต่ไม่สามารถตีตัวใต้ดินได้ ถ้าหากคุณหาไอเทมในการตีศัตรูใต้ดินมาใส่ให้มันปุ๊บ มันจะเก่งมากๆเลยครับ คือตีทั้งกาดได้และตีใต้ดินได้ด้วย จะเก่งขึ้นมากๆนะครับ เน้น Attack ไปเลยครับ ซึ่งถามว่าจะเน้นสายถึกดีไหม คือโอเอสึนั้นมันไม่มี skill ในการติดชะงักนะครับ ถึงคุณจะเน้นสายถึกก็เหอะ แต่ถ้าหากมันถูกตีมันจะติดชะงักนะครับ เพราะฉะนั้นโอเอสึนั้นเป็นตัวละครที่เน้นในด้านของการตีไวๆ ตีแรงๆ จบไวๆครับ ไม่ใช่ตัวละครที่เน้นสายถึกเนาะ ส่วน link skill ครับ link skill นั้นเน้นด้านของการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาไปเลยครับ 20% หรือ 25% ก็ได้ใส่เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาไปเลยนะครับ ส่วนไอ้เจ้าหมอเนี่ยสามารถเอาไปลงอะไรได้มั่งล่ะ โอ้โห ลงได้หมดเลยครับ ลงได้หมดเลย ขอให้แค่ศัตรูนั้นเป็นสีฟ้าก็พอ ไอ้เจ้าหมอนี่ลงได้หมดนะครับ นี่คือตัวละครสายตีธรรมดาที่เก่งโคตรๆตัวหนึ่งนะครับ เทพเจ้านักดาบครับโอเอสึครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับติดตามคลิปนะ สวัสดีครับ
始めようじゃないの。かっこいいかい？こっちの番だ。I am number one special creator! ジャンボクの刀は一振り一殺さ。